สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดียามบ่ายนะคะ วันนี้นะคะคุณพิมพ์ร้านม่านสวย Sp วันนี้เราเย็บงานงานม่านตาไก่กันเนาะนะคะ อ่ามีน้องๆนะคะถามมาในช่องของ YouTube ของร้านนะคะว่าพี่พิมพ์คะเย็บริมม่านยังไงนะ ไม่ให้บิดไม่ให้เบี้ยวไม่ให้เอียงเนาะนะคะ ก่อนอื่นเราต้องตัดผ้าให้ตรงก่อนนะคะ นะคะผ้าหน้ากว้างจะค่อนข้างตัดยากหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวพิมพ์เย็บหัวให้ดูก่อนนะคะนี่เป็นหัวม่านตาไก่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะนะคะ นะคะ อันนี้คือหัวม่านตาไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะแป๊บนึงนะคะ มาค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราขึ้นหัวแบบนี้ได้แล้วนะคะ นะคะ เราเย็บริมตะเข็บเดียวเนี่ยตะเข็บเดียวเลยนะคะเล็กๆแบบนี้นะคะตะเข็บเดียวเลยเนาะ นะคะ แล้วเราก็จะมาเย็บกดหัวม่านตาไก่กันนะคะ ม่านตาไก่ที่ร้านนะคะ จะเย็บกดหัวให้ทุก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 ชุดเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเอาไปซักนะคะ มันจะได้ทนเนาะ นะคะ ถ้าเราไม่เย็บกดหัวมันจะบวมๆแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ มันจะบวมๆแบบนี้นะคะ ที่ร้านเราจะเย็บกดหัวให้ลูกค้าทุกหลังเลยนะคะ เพราะว่าพิมพ์เย็บตัดเย็บเองเนาะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาเดินเย็บ ริมบนกันแล้วนะคะ กดหัวตาไก่เอาไว้นะคะ ไม่เวลาซักนะคะ ตาไก่ของเราจะไม่ได้เด้งหลุดเนาะนะคะ หนึ่งตีนผีค่ะนะคะ เย็บไปเลยค่ะ เวลาเย็บขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ดึงผ้านะคะ ระวังนะคะ อย่าให้ผ้าด้านหลังเอียงหรืออย่าให้ผ้าด้านหลังล้างนะคะ ด้านหน้าอย่าให้ล้างนะคะ แล้วก็เดินไปเลยค่ะ นะคะ เราก็ใช้มือนะคะลูบแบบนี้ค่ะ นะคะ ใช้มือลูบนะคะลูบอย่างนี้นะคะ ดูตามความรู้สึกเนาะ นะคะ เดินไปเลยค่ะ อันนี้เราเดินเพื่ออะไรคะ เราเดินให้ หัว ตาไก่ของเราตึงนะคะ ตึงแล้วก็สวยนะคะ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่อไปในการเกาะตาไก่แล้วก็ให้ดูนะคะ ค่ะ เย็บไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ น้องๆถามมานะคะ ว่าเย็บยังไงไม่ให้บิดนะคะ นี่นะคะคือริมผ้านะคะ เย็บยังไงไม่ให้บิดนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องตัดผ้าให้ตรงก่อนนะนะคะ วิธีการเย็บนะคะ ง่ายๆค่ะ พับนะคะหนึ่งนิ้วค่ะใช้ไม้บรรทัดวัดก็ได้นะคะ หรือไม่ต้องวัดก็ได้นะ ถ้าชำนาญแล้วไม่ต้องวัดก็ได้ อย่างพี่พิมพ์ไม่ต้อง อย่างพี่พิมพ์ไม่ต้องวัดแล้วเนาะ เพราะว่าเราชำนาญแล้วนะคะ แต่น้องๆที่หัดเย็บใหม่ๆก็ใช้ไม้บรรทัดวัดหน่อยก็ได้นะคะ หรือพี่ๆนะคะ มาดูวิดีโอนี้นะคะ ไปค่ะ ค่ะฝีเข็มเช่นเดิมนะคะ สองจุดห้า นะคะขอบคุณลูกค้านะคะเข้ามาชมวิดีโอนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะคะ เย็บไปเลยค่ะเย็บไปเรื่อยๆค่ะ นะคะวิธีการเย็บนะคะไม่ให้ย่นทำยังไงคะนะคะจับนะคะมือเรานะคะจับนะคะ มือเรานะคะมือนี้นะคะดึงผ้าชิ้นล่างนะคะส่วนชิ้นบนนะคะเราเก็บได้เก็บที่ได้เข้าไปให้หมดใช้มือสอดแบบนี้ค่ะใช้นิ้วชี้นะคะสอดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ดึงชิ้นล่างนะคะชิ้นบนไม่ต้องดึงนะคะดึงผ้าด้านล่างนะคะแล้วมือด้านซ้ายนะคะดึงผ้าพอเราเย็บมือด้านนี้เราก็ดึงผ้าไปด้านหน้านะคะมันก็จะไม่ย่นนะคะย่นก็อาจจะน้อยนะคะขึ้นอยู่ที่ ฝีเข็มว่าเราใช้ฝีเข็มถี่หรือฝีเข็มห่างเนาะแต่อันนี้นะคะเราใช้เบอร์ สองจุดห้า นะคะก็เย็บไปเรื่อยๆค่ะนะคะสุดตะเข็บค่ะเราวัดเราลองวัดดูก่อนก็ได้นะคะว่าหนึ่งนิ้วไหมนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะฝีเข็มก็จะประมาณนี้นะคะด้านนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าพอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนนี้ก็คือเป็นวิธีขั้นตอนวิธีการตอกตาไก่นะคะนะคะเดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ดูนะคะมาค่ะนี่ค่ะเป็นตาไก่นะคะ นี่ค่ะ นี่เราตอกเสร็จแล้วค่ะลูกค้านะคะ เราตอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะนี่ก็เป็นวิธีขั้นตอนการกดตาไก่นะคะ เนาะเราเวลาตอกตาไก่นะคะเราต้องใช้ตาไก่นะคะวงเข้าไปในวงนะคะกดรอบวงเห็นไหมคะกดรอบวงก่อนนะนะคะกดรอบวงนะคะแล้วก็กด ปึ๊บอย่างนี้ค่ะอ่านะคะเรียบร้อยเราก็จะต้องดึงดูทุกชุดเลยนะคะ ดึงดูทุกชุดเลยนะคะอ่ะซ้อนให้ดูหน่อยค่ะซ้อนสลับฟันปลาเวลาเราเอาไปแขวนที่รางค่ะนะคะตาไก่ของเรานะคะก็จะไม่บวมนะคะ จะเป็นรอนสวยนะคะ นะคะส่วนจัดระยะนะคะระยะของตาไก่นะคะถ้าคนไหนจะมาเรียนเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ทางร้านเปิดสอนนะคะคอร์สง่ายๆนะคะเอาไปเย็บม่านสำเร็จได้เลยนะคะ นะสอดอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ไซส์ประมาณเมตรเจ็ดสิบนะคะนี่ค่ะสลับฟันปลานะคะร่องหน้าร่องหลังนะคะดูด้านหน้าค่ะนี่ปุ๊บเห็นไหมคะนี่ ร่องนะคะก็จะประมาณนี้เนาะความสูงและระดับเท่ากันนะคะด้านในนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูอย่างนี้นะคะนี่เห็นไหมคะ สวยงามค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะฝากลูกค้านะคะกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายลูกค้าหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณลูกค้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ